สวัสดีทุกคน วันนี้เก็บผักในสวนมาฝากค่ะ ผักกำลังขึ้นนะคะ วันนี้อยากโชว์ค่ะ อยากโชว์ซูกินี่ค่ะ บวบฝรั่งนะคะ อ่ากำลังออกผลเลยค่ะ สวยงามนะคะ ต้นเดียวนะคะเนี่ย เรามีอยู่สองต้นค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะ นะกำลังออกกำลังกำลังอวบกำลังอวบ ในสวนเราเองค่ะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้สามสิบแปดองศายังไม่อยู่เลยค่ะ แต่ก็มีความสุขค่ะ เก็บมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขกันเยอะๆ สุขกายสุขใจนะคะ ใครที่ท้อก็สู้ๆค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งก็เป็นของเราค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม